สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ออมก็จะมาพูดถึงในการที่จะนำเสนอในกรณีศึกษาการวางแผนของการตลาดที่มีชื่อว่า Sabai Kitchen นะคะสำหรับแผนธุรกิจฉบับนี้นะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ เพราะเป็นโมเดลของธุรกิจที่เจาะตลาดต่างประเทศนะคะ โดยออมจะสรุปแผนงานในการดำเนินงานที่ออกมาเป็น 10 หัวข้อหลักๆ ด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะมาเห็นภาพรวมในกลยุทธ์ต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ โดยเรามาเริ่มในหัวข้อกันเลยนะคะ หัวข้อที่ 1 ค่ะ หัวข้อที่ 1 นะคะ เป็นภาพรวมของธุรกิจค่ะ ธุรกิจ Sabai Kitchen เนี่ยจัดอยู่ในหมวดสินค้านะคะเป็นสินค้าของไทย Thai Meal Kit นะคะ หรือชุดอาหารไทยที่พร้อมปรุงนะคะ จะเป็น signature Thai sauce นะคะจะเป็นซอสพรีเมียมนะคะ โดยตลาดของหลักการของธุรกิจนี้โฟกัสในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะทุกคน ที่มาของธุรกิจนี้เกิดขึ้นได้จากการวิเคราะห์ทางการตลาดของสหรัฐนะคะ ที่พบว่าผู้บริโภคต้องการความสะดวกสบายนะคะ และก็อร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ แต่ปัญหาก็คือนะคะ คนที่นั่นอ่ะอยากกินอาหารไทยๆนะคะแต่เจอปัญหาที่แบบขาดวัตถุดิบนะคะ ไม่มีเวลานะคะ แล้วก็ทำให้ทำไม่เป็นด้วยนะคะ แบรนด์นี้จึงเกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาโดยตรงนะคะ โดยที่มีพันธกิจหลักก็คือในการนำเสนอของอาหารไทยที่แท้นะคะ แล้วก็สะดวกและเข้าถึงง่ายค่ะ เรามาต่อในส่วนของหัวข้อที่ 2 นะคะ ก็คือในเรื่องของ STP Marketing นะคะ ทางแบรนด์เราได้วางกลุ่มเป้าหมายนะคะ ในส่วนของเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยก็คือกลุ่มเป้าหมายในวัยทำงาน 25-55 ปีนะคะ ผู้ที่มีรายได้ 50,000 ถึง 120,000 บาทนะคะ ของดอลลาร์ต่อปีเนาะซึ่งพฤติกรรมของคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยจะชอบทำอาหารเอเชียนะคะ แล้วก็ชอบซื้อในส่วนของ meal kit นะคะมาทำอาหารเอง ดังนั้นนะคะ ในส่วนของจุดยืนของแบรนด์นี้จึงไว้วางใจได้ว่านะคะ เน้นย้ำในส่วนของรสชาติไทยแท้นะคะ ที่ทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็ในเวลาสั้นๆนะคะ ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งโดยทั่วไปค่ะ ในส่วนของหัวข้อที่ 3 นะคะทุกคนก็จะเป็นวิเคราะห์คู่แข่งนะคะในการตลาดที่มีคู่แข่งเป็นเจ้าใหญ่ ๆ อย่างเช่นนะคะHero Fresh นะคะหรือ Blue Apron นะคะหรือมาจากวิเคราะห์ของ SWOT พบว่าในจุดอ่อนของเจ้าใหญ่ ๆ นั้นก็คือรสชาติที่ไม่เป็นไทยแท้นะคะ ทางเราจึงนำมาเป็นจุดแข็งนะคะของ Sabai Kitchen นะคะ ก็จะชูในเรื่องของรสชาติต้นตำรับนะคะ วัตถุไทยแท้วัตถุดิบของไทยแท้นั่นเองนะคะ เข้ามาอุดตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ต่อกันด้วยหัวข้อที่ 4 นะคะ สถานการณ์ในการตลาดนะคะ ข้อมูลที่ระบุในการตลาดของ Meal Kit นะคะ ที่มีการเติบโต เฉลี่ยถึง 12-15% ต่อปีนะคะ ประกอบกับการเทรนอาหารไทยๆที่ยังคงได้รับการนิยมอย่างสูงมากนะคะในสหรัฐ ถือเป็นว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าสู่ตลาดมากๆค่ะ ก็หัวข้อที่ 6 นะคะ คือทิศทางของทางแบรนด์นะคะ คือวิสัยทัศน์ vision นะคะ ธุรกิจนี้คือเป็นผู้นำในของ meal kit นะคะ อันดับหนึ่งของในสหรัฐเลยนะคะ โดยทั่วไปนะคะ เป้าหมายในระยะสั้นก็คือ 1 ปีแรกนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือมียอดขาย 2,000 ชุดนะคะต่อเดือน แล้วก็สร้างผู้ติดตามนะคะมากกว่า 1,000 follower นะคะ แล้วก็ในส่วนของการสร้างรีวิวนะคะ 4.5 ดาวบน Amazon นั่นเองนะคะ เรามาต่อกันในหัวข้อที่ 7 นะคะ หัวข้อที่ 7 ก็จะเป็น Marketing Mix นะคะ ก็จะเป็น 4P ด้วยกันนะคะ ประกอบในส่วนของการตลาดนะคะ หัวใจหลักๆที่ออมใส่เข้าไปเลยก็คือ หัวใจที่อยู่ในหัวข้อที่ 7 นะคะ 1 ก็คือกลยุทธ์เนาะ กลยุทธ์ได้ 4P นะคะ ก็คือ 4 Product นะคะจะเป็น Product เป็น Price เป็น Place นะคะ แล้วก็ Promotion นะคะ มาดูในส่วนของหัวข้อที่ 8 นะคะ Marketing Strategy นะคะ ในส่วนของกลยุทธ์หลักนะคะสำหรับในส่วนของหัวข้อที่ 8 ก็คือกลยุทธ์ภาพรวมนะคะ ธุรกิจที่เลือกใช้กลยุทธ์นี้ก็คือในการสร้างความแตกต่างนั่นเองนะคะ โดยที่เราไม่ลงไปแข่งในส่วนของในเรื่องของราคานะคะ จะสร้างความแตกต่างในส่วนของจะแข่งในส่วนของความ authentic นะคะ หรือในส่วนของต้นตำรับที่หาได้มาจากแบรนด์ท้องถิ่นนะคะ โดยทั่วไป มาถึงหัวข้อที่ 9 นะคะ Marketing นะคะ Marketing Target หรือว่ากลยุทธ์หลักนะคะสำหรับออมแล้วนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ คือกลยุทธ์ภาพรวมนะคะ รวมไปถึงในส่วนของธุรกิจนี้ที่เลือกใช้กลยุทธ์หรือการสร้างความแตกต่าง โดยที่ไม่ลงไปแข่งกับเรื่องของราคานะคะ แล้วก็จะแข่งขันในเรื่องของความ authentic นะคะ หรือมีความเป็นต้นตำรับนะคะ ที่จะหาได้จากแบรนด์ในท้องถิ่นทั่วไปนะคะสำหรับหัวข้อที่ 10 นะคะ เรามาถึงหัวข้อที่ 10 กันแล้วนะคะ เป็น Budget Control นะคะ และส่วนของงบประมาณและการควบคุมนั่นเองนะคะเป็นข้อที่ 10 ก็คือเป็นการงบประมาณในการจัดการวัดผลนั่นเองนะคะ ซึ่งแผนนี้วางในงบประมาณรายได้ที่แผนไว้นะคะ ก็คือที่ 1,000 หรือ 2,000 ดอลลาร์ โดยมี KPI นะคะ ในการหลักๆเลยก็คือยอดขายนะคะ แล้วก็เน้นในส่วนของรีวิวนะคะ ซึ่งจะมีการควบคุมในส่วนของ Control ในการที่โดยการประชุมในส่วนของการสรุปผลแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็ปรับแผนในส่วนของโฆษณานะคะ ตามข้อมูลที่จริงแล้วนะคะ เพื่อให้ควบคุมในการที่ ควบคุมค่าการลงทุนที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ก็ ทั้งหมดนะคะที่สรุปมาก็คือแผนการตลาดใน 10 ขั้นตอนนะคะที่เป็นของ Sabai Kitchen นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่มีโอกาสในช่องทางในช่องว่างของการ ตลาดในเรื่องของรสชาติของไทยแท้นะคะมีส่วนผสมผสานกับความสะดวกสบายนะคะระบบของ meal kit นะคะได้อย่างลงตัวนะคะออมหวังว่าในกรณีศึกษานี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะแล้วก็ ในส่วนของมองภาพในส่วนของธุรกิจอาหารไทยในต่างประเทศนะคะสำหรับในเนื้อหาของออมก็จบในการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ